สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องในเสาร์วันที่9สิงหาคม 2565มื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง เอาสาวป๊อบหวัดดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับสาวป๊อบวัฒนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้มาลุ้นมาติดตามเมืองค่ะว่าสาวป๊อบสิหมานบ่
เอาไปลุ้นกันพี่น้องเพิ่งเลือดพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง
เพิ่งเลือดเพิ่งขลายเนาะ
แมน
กอแดงพี่น้อง
ดอกนึง เห็ดปวกดอกเดียว
เห็ดปวกจิกพี่น้อง
<laughs> ดอกเดียวดอกเดียวมันจิกมันก็คือเห็ดปวกจิกเนาะ
คือดอกดำๆ
เนาะ มันแม่นแล้ว
เห็ดเผิงขลายพี่น้อง อยู่เป็นคูเลย
งามเนาะ
ดอกแบบงามพี่น้อง
ขาแบบใหญ่ แต่ก็มีหน่อยเถอะฮะ
หลุนน้ำกันไปยาวๆพี่น้อง ว่าสิมันซำใดมื้อนี้
ออกดอกเดียวจ้า
แต่ว่าส่งคือเห็ดปวกจิกแต่พี่น้อง
เนาะว่าเน็ตปวกจิกเลยแน่
ดอกดำๆวันหนึ่ง
ดอกดำแม่น
เผิงขลายพี่น้อง
ออกเป็นเงาเลยเนาะจักดอกสามเนาะ
โอ้เป็นเงาเลย 3ดอก
สามอ๋ออุ้ยขานี่รุด สามดอกเนาะ ปาด ได้เป็นหมูไข่เนาะ
แต่เป็นหมูแบบนี้ไข่อยู่พอเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
แมน ส่งสิมันเนาะ
หมูนี่บนเกือบ 6-7 ดอกกันเนาะ
คุณแล้ว
หมูเห็ดเผิงขลายเด้อพี่น้องวัน
ปาดพี่น้อง
ดอกเป็นตะวันซ้อนแน่พี่น้องทั้งโซ่โซ่โซ่
<laughs> ขาขาขา
ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ขาเป็นขา
ดอกว่ามัน อันนี้เนาะเอาดอกหน่อยมันดอกนึง
ดอกนี้ก็เอา
เอาผลพี่น้องดอกนึง
แบบใหญ่เลยขา ที่ตุกปุกอยู่วันตุ๊กตา
เนาะ อันอีกดอกนึง อีกดอกนึงพี่น้อง โอ้ยมันเป็นดอกนึงแม่สอง
สองดอก เฮ้ย
โอ้ยว่ามันสิประมาณเนาะสปอบเนาะ
ว้ายว่าสิบ่มานหยังกี่เดียวกี่เดียว
<laughs> ย่างจนว่าพี่น้อง บัดมาพอเป็นหมู่เนาะ เอาแตดอกใหญ่เด้อ
ได้ดอกเดียวเนาะดอกนั้นบ่ได้เด้นี่
พกไว้พกไว้
ผมไหว
เอาอีกดอกนึงพี่น้อง
โอ้ย
แมงบ่งบ่กินคือคอหักไปทา
บักฮ้อยกินนั่นเลย
เอา สามดอกพุ่นเด้อพี่น้องหมู่นี่
โอ้ย พอเป็นหมูเป็นหมูเนาะก็สิหมูเดียวกันละเฮาเก็บเมื่อกี้นี่
เมียน โอ้ยดอกนึง
แต่เฮ็ดผึ่งขลายเด้อพี่น้อง
แต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นมีแต่ดอกงามๆกำลังพอแกง
เฮ็ดหลังซ้ำพี่น้อง
งามเลย
บานแข็งอยู่เนาะ เอาแดงน่ะมาพี่น้องดอกงามๆ
มองละดอก
เมื่อหันจังพอเป็นหมู่พี่น้องข้าวดินพี่น้อง
ดอกนึงมองละดอก ได้แกงมูน
เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง
ดอกเดียวจ้าดอกเดียวก็เอาเด้อ ปวกพี่น้องเห็ดปวกดอกเดียว ดอกเดียวอีดีรอนี่โอ้ ขาใหญ่เด้อ
เนาะ กอแดงพี่น้องปวกดอกเดียวพี่น้อง
ดอกเดียวก็ได้เอา มันนี้อึดแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
มาหลุดน้ำกันเด้อพี่น้องสิพ่อแกงบ่นี่
โอ้
แต่ว่าไก่สิพ่อแกงเลยเนาะ เพิ่งเขาไล่พี่น้อง
ดอกนึงเนาะ
ดอกงามอยู่แต่ว่า บ่ค่อย
บ่ค่อยหลาย
ลายปานใดเนาะ เพิ่งท่านพี่น้อง
มันเถ่าทิ่มดอกบักย่างเนาะ เดี๋ยวสองดอก
เพิ่งท่านเพิ่งดำ
แกงแสบเด้อ
ของมักสปอบพี่น้อง
พี่ดอกนึง
บ่เห็นเนาะเฮ็ดทานเนาะอย่างนี้เนาะ
บ่มันเบิดยามมันแล้ว มันไหวมันแล้วเด้
เพิ่งขลายอีกดอกนึงพี่น้องดอกงาม
ต้นห่างเนาะ
แต่ว่าห่างพี่น้อง
ดอก ออกห่างๆแต่เห็นดอกงามเนาะ หวานดอกนึงจ้า มาหลุนมาติดตามมึงเด้อว่าสาวปอบสิมานบ่
ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องแต่ว่า
งาม
ห่าง เห็นห่างเนาะเห็ดดอกพี่น้อง
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง เพิ่งเขาดอกหนึ่งพี่น้อง มีดอกเดียว มองละดอกเนาะย่างไป
มองละดอก ห่างๆพี่น้อง เพิ่งเรื่องเพิ่งกระสันพี่น้อง
มองละดอกแต่ว่าหันดอกงามเนาะ
มองละดอก
งามอีหลีเห็ด
อีกดอกนึงพี่น้อง
เห็ดหลังสามเด้อพี่น้องอู้ดอกใหญ่แฮง
ถือฝนเนาะ
แม่นถือฝนแต่ขาใหญ่ แข็งอยู่บานแข็ง
เพิ่งขลายพี่น้อง ดอกก็น่า
ปองมองละดอกเนาะ
งามแต่ว่าสัน
มองละดอก
เห็นห่างๆพี่น้อง เอา กอแดงแบบงามเลยพี่น้อง
มีดอกเดียวเนาะ
ดอกหน้าตอนสอนเนาะ ดอกใหญ่แห้งว่ะ เพิ่งขลายอีกดอกหนึงพี่น้อง
มีหลอนทางเนาะ ได้รุ่นหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามันหัน มองละดอก
กอแดงดอกหนึงพี่น้อง
ยางมาจนว่าพี่น้องเอ้ยได้กิโลหนึ่ง พอดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
ดอกบักใหญ่หนึ่ง
เอาได้บ่ล่ะ
ได้อยู่บานแข็ง
เอา ขามปัวเปลี่ยนไม้แล้วพี่น้องบัดนี้
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้
ไม้นี่บ่คือเนาะ
เปลี่ยนไม้ก่อน ทีมงานหมมันหมเมื่อ
มื้อนี้บ่มันก็ได้เมื่อมื้อนี้ เฮ็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง
ดอกเดียวก็เอาเด้อพี่น้องเอ้ย งามเนาะ
ว่ามันหอดยามเฮ็ดปวกเพิ่นล่ะบ่เฮ็ดปวกจิก
เดือนหน้านี่แหละ
เฮ็ด
เป็นปู
อัน
มันปู
มันปูพี่น้อง
นี่จะดอกยังไง
นี่แต่ดอกใหญ่ๆ
เป็นมุกพี่น้อง
เอาไปหมกก่อนสปอบว่า
เป็นมุกพี่น้องคนบ่ได้ว่าเฮ็ดบ่มีเด้ไปแกงใส่หน่อไม้
ไปแกงใส่หน่อไม้เหมือนแบบแซ่บเนาะ
แมน ก็ว่าพัดใส่อันน้ำมันหอยกระแซ่บ
ลองมันก่อนนะมื้อแลง
ลอง แซ่บเบิดละของซับปอบ แกงก็หวานหวาน
ว่ามันลงใส่น้ำตาลตัวกดว่า
บ่ เป็นน้ำข้นแกงเลยเนาะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆสะอ่อนแห้ง
เอาแต่ดอกใหญ่เนาะ
เบิ่งให้ท่านเด้อพี่น้องเอ้ย นี่บ่ได้เก็บเห็ดมันปูกะบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง
มันดอกใหญ่ไปตอนซ้อนพี่น้อง
แม่นดอกมันใหญ่ ดอกใหญ่แห้งดอกงามขาใหญ่ เอาไปเฮ็ดสมก็ได้เด้ เฮ็ดสมแซ่บคือเฮ็ดคือกันกับเฮ็ดสมเฮ็ดปวก
เอาหมดนี่มันทั้งงาม
งามเนาะ ทางในแห้งงามแห้งอู้ขาสะอ่อนขาแห้งพี่น้องเอ้ย พี่ เอาตัวนี้ตัวนะ
มันเป็นเห็ดปวกแค่หน่อยเนาะ เอาตัวนี้ก่อน
ส่วนเห็ดเด้อพี่น้องขาใหญ่แฮง
ท่านสอนเนาะ
แม่นถ้าขาบ่ใหญ่บ่เอาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดอันมันปูนสาวปอบเด้อพี่น้องเก็บไปไอ้แกงใส่หน่อไม้
แต่ดอกงามๆมา
แม่น ไปคั่นสมก็ได้ เห็ดคือสมเห็ดปวก อู้ขาใหญ่แฮง
เอามือนั้น ยังดอกว่าใหญ่ปานนี้เนาะ
แม่นหัวนั้นมันดอกหน่อยพ้นออกหนา
ตัวนี้มันออกห่างพอดีว่ะ
นี่มันออกบ่หนา โอ้
ดอกงามว่ะ แบบงามเลยว่ะ
สองดอก
ดอกใหญ่ยัง ตอนสอนเนี่ย
เห็ดเผิงก็ได้บ่หลายเนาะ
แต่หมู่เดียว
ในหมู่นึง เห็ดหวายเด้อพี่น้อง
เอาแต่ดอกใหญ่มัน
พอละ
เอาแดงหนาพี่น้อง
ดอกหนึ่งเนาะ อุ้ยงามแฮง
เปลี่ยนไม้เข้ามาป่านี่ก็ลึกพอเลยเนาะ
แมน จอดรถไว้พอดีพอดีเลย
เห็ดดอกให้ขาวดินพี่น้อง
โอ้ดอกงามแฮงเนาะ อาจจะพอเป็นหมู่เป็นหมู่
เพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง
มีดอกเดียวเนาะ
ดอกงามๆเนาะ ดอกงามๆ
งามอยู่เด้
เห็ดดอกพี่น้อง เห็ดขาวดินดอกงามๆ เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
ดอกงามแห้งพี่น้องเอ้ยโห
สีเนาะ
แมน
เหลี่ยมเหลี่ยมขึ้นกล้องขนาดพี่น้องวัน ทาน้ำมันไว้
เห็ดผึ่งเขาหน่อยพี่น้อง มองละดอก แต่บานแข็ง เห็ดดอกเด้อพี่น้อง
เห็ดดอกครับพี่น้อง
เกิดอยู่เทิงหมอด หมอดกำลังเกิด
เห็ดดอกพี่น้อง
อุ้ยงามเนาะ
อยู่กลางโพนเลย
มีดอกเดียวเนาะ
เพิ่งติวพี่น้อง
ดอกหนึ่งนะพี่น้องอุ้ยดอกแข็งดีแฮะ
ขาวดินพี่น้อง
มีสองดอกได้อย่างดอกหน่อย
ใส่อีกดอกหนึ่ง
พี่
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
จุ่ม
ดอกจุ่มมัน
หนึ่งก็ดอก
เห็ดลังเหลือพี่น้อง
เหลือเครื่องหนึ่งหมกห้อยเอาไป
สองดอกพี่น้อง
เห็ดนาเลเด้อพี่น้องอุ้ยงามแห้งเนาะ
ดอกงามเอง
นี่ดอกหนึ่ง
อีกสองดอกพี่น้อง
งามเนาะ
ดอกตุ่มๆ
เห็ดนาเลเด็กพอเป็นหมูใหญ่ๆเด้พี่น้องเอ้ย
คือ2 อาทิตย์ฝั่งนี้เนาะ
แม่น
อีกดอกหนึง
นาเล งามงาม เห็ดแดงน้ำหมากพี่น้อง ดอกหนึ่ง
เห็ดข้าวดินดอกนึงพี่น้อง
มองละดอกเด้อพี่น้อง
เห็นห่างๆพี่น้องมื้อนี้
แม่น ข้าวดิน
เห็ดดอกพี่น้อง
ดอกงามเนาะ แข็งดี
เป็นบานแข็งเนาะ
แม่น
อีกสองดอกพี่น้อง
ข้าวดิน
มันดอกหนึ่งอยู่ใน บานแข็ง
บานแข็ง
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดแดงน้ำหมากเด้อพี่น้อง
แดงน้ำหมาก เห็ดไข่สามดอกพี่น้อง
ช่วงนี้ ไข่ดงเด้อพี่น้องหอม เอาไปตำแจ่ว เมื่อวานตำแจ่วแบบแซ่บ
ดอกพอดีปิงเนาะ
แมนพอดีปิงนี่ลักษณะเห็ดไข่
เห็ดดอกเห็ดข้าวดินพี่น้อง
อ๋อแล้วดอก
มองละดอก เห็ดทางแห้งพี่น้องมื้อนี้เห็ดข้าวดินเด้อพี่น้อง
ข้าวดินโอ้ยงาม
ในมือเห็ดไหวพี่น้อง
จังสีเกา
เห็ดข้าวดินพี่น้อง ดอกบาน
แข็ง บานแข็ง
อีกดอกนึง
มองละดอกริมมองละดอกสองดอกก็ได้แกงเด้อพี่น้อง
อีกดอกนึงงามๆพี่น้อง
แต่คือแบบนี้เบิดสุดอกไข่อยู่
มือเฮ็ดไหวพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็ได้เอา
มันแข็งได้นี่
กอแดง ดอกแบบงาม
งามเนาะ โอ้ยโตหนทาง
โต้คนทางพี่น้อง
<laughs> มีคนเห็น
ดอกงามๆพี่น้อง
อยู่โตหนทางพี่น้อง สองดอกแบบงามเนาะตะนาเนาะ ได้รุ่นอุ้ยสุดยอดเลยแหละ
อีกดอกนึงพี่น้อง
ดอก
ดอกงามๆ
งามเนาะ
พอแบบจังสีวัดไข่อยู่
แมน
อีกดอกนึง
โอ้งามเนาะ
แต่ดอกงามๆพี่น้องดอกเฮ็ดอัน
กอหอมหั่ง
กอพัง
แบบสิเมื่อพอเฮ็ดเนาะ
ดอกมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
<laughs> มีแต่เห็ดก่อมีแต่ดอกงามเก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้ะ
พี่น้อง
พอเอาพอเอาเนาะบัดสิเมื่อพอเอา
ตอนซ่อนดอก มาสิเมื่อพอเอาพออีกดอกนึงพี่น้อง
งามดอก
ตอนซ่อนพี่น้อง เห็ดโจก แม่นเบิดเลยนะ
แกงที่เห็ดบด
แกงคือกันกับเห็ดบดนี่พี่น้อง พี่แต่ว่ามาพอตอนมันแก่เนาะ เอา สำหรับคลิปวันที่9 สิงหาคม 2565ก็คงเสียลาพี่น้องกลับบ้านนะพี่น้อง ส่วนยอดที่ใดที่มันก็ถือว่ามันเติบอยู่
เต็มตาเลย
เต็มเกือบเต็มตาเนาะ เหลือน้อยเดียวก็เต็ม ส่วนเห็ดที่ใดที่มันก็ เป็นเห็ดดอกเห็ดรวมเห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดกอแดง ได้หลายเติบเนาะตอนก่อนสิเมื่อเนาะ ไปได้เห็ดเผิงคลายหมู่หนึ่ง เอาก่อนกลับสปอบลาพี่น้องกลับบ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะนี่สาวปอกัตนาคงสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อค่ะมื้ออื่นพอกันไหมจ้า
เอาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำแน่ เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม